กรรมกรรมของคนไม่ทราบหรอกไม่ทราบที่ไปที่มาแต่ก็ยกผลประโยชน์ให้กรรมกรรมไม่เลือกยากดีมีจนไม่เลือกหญิงเลือกชายไม่เลือกนักบวชฆราวาสจะจำเพาะจะต้องเป็นไปตามผลและกรรมและผลของกรรมเหตุและผลตรงไปตรงมาต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นไม่มีลากเลือกยากดีมีจนไม่เลือกเศรษฐีหรืออนาถายากไร้เข็ญใจหรือมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีเศรษฐีมหาเศรษฐีไม่สำคัญสำคัญคือถึงวาระ ถึงวาระกรรมย่อมตกแต่งให้เป็นไปตามอย่างนั้นเป็นไปตามกรรมและผลของกรรมกัมมังสติวิภาชติที่พระองค์ท่านเอามาประทานเป็นโอวาทโอวาทเป็นเครื่องเยียวยาจิตใจอย่าไปคิดว่าเจ้าของโดนกระทำถูกกระทำไม่ใช่มีใครมากระทำกรรมนั้นต่างหากกระทำให้เหมาะสมกับเหตุกับผลแต่พวกเราท่านทั้งหลายไม่ชอบหรือชอบอย่างนั้นไม่ชอบอย่างนี้เอาความชอบหรือไม่ชอบออกไป ขัดแย้งความจริงไม่ได้เพราะความจริงคือความจริงความจริงมันมีแต่เหตุมีปัจจัยเออมีเหตุมีปัจจัยเป็นมันต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยถ้าไม่ไปเป็นไปตามอย่างนั้นพวกเราจะกลายเป็นอภิสิทธิชน อืม คุณเหนือกว่ากรรมพระองค์ท่านยังเสวยกรรมยังอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์แห่งกรรม มีใครบ้างมีใครหน้าไหนแม้แต่พระอรสาวกอย่างพระโมคคัลลานะผู้มีฤทธาศักดานุภาพรองจากพระองค์ท่านก็คือพระองค์ท่านยกย่องพระโมคคัลลานะก็ยังตายทำการเพราะอะไรเพราะพวกโจรห้าร้อย เออพวกนักเลง ธรรมดาธรรมดาโจรห้าร้อยมาเข่นฆ่า ฆ่าพระโมคคัลลาซึ่งผู้ซึ่งมีฤทธิ์มีฤทธิ์ขนาดนั้นยังโดนโจรกระจอกฆ่าตาย ถ้าเป็นธรรมดาโดนต่อว่าจากพระมหาบุรุษจากพระบรมศาสดาโมคคัลลา เธอไม่กลัวเราตถาคตเสียหายหรือเรายกย่องเชิดชูท่าน รองจากเราเราก็พูดแล้วพูดเล่าพูดแล้วพูดอีกว่าเธอเป็นผู้มีฤทธิ์อันนี้อะไรมาทำให้เราเสียหน้า มาปล่อยให้โจรกระจอกฆ่าตายเราไม่ใช่ เอาหน้าไปไว้ไหนเราอุตส่าห์ ยกเธอนะเป็นผู้มีฤทธิ์ผู้มีฤทธิ์ทำไมแค่นั้นให้โจรกระจอกฆ่าตายมีไหมมีพระองค์ท่านตรัสคำนี้ไหม ไม่มีในในพุทธ